สวัสดีครับ พวกเรา Box to Box นะครับ ตอนนี้อยู่ในคลิป Q&A คลิปนี้จะไม่มีการตัดแต่อย่างใดนะครับ เราจะเอาคำถามจาก community ในYouTube ที่พวกเราได้ตั้งเอาไว้เนี่ยมาตอบกัน เรามีเวลาแค่ 5 นาทีในการถ่ายตอนนี้เพราะว่าพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว 5 นาทีจะได้กี่คำถามแล้วมาดูกันคำถามแรกคือ
จากคุณกฤษดานอกจากเพลงนาฬิกาของคนรักกันพี่เติ้ลเล่น MV อีกหรือเปล่าครับ
เอาคำถามนี้จริงเหรอ
อ๋อจริงดิ
นอกจากเพลงนาฬิกาของคนรักกันของกะลาแล้วครับ ก็จะมีอีกหลาย ๆ เพลงอะนะ ถ้าแนะนำว่าจะอยากติดตามผลงานทางอื่นยังไง ผมแนะนำว่าให้ search ชื่อเติ้ลใน Google นะครับ มันจะขึ้นในวิกิพีเดียแล้วจะบอกผลงานที่ผ่านมา ไปตามดูก็ได้หรือว่าตอนนี้นะละคร on air อยู่ที่ช่อง 7 นะครับ คุณชายตำระเบิดตอน1 ทุ่ม ช่อง 7 ทุกวันนะครับ เจอกันได้ครับ
แนะนำสตั๊ด pan สำหรับกองกลางหน่อยครับ
สำหรับสตั๊ดรองเท้ายี่ห้อ Pan ที่ให้กองกลางใส่นะครับ มีรุ่นหนึ่งแนะนำก็คือ Pan Agilis Bravo Pan Bravo Agilis อันแหละ เราเคยได้รีวิวกันแล้วใครที่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยไปกดติดตามกันได้นะครับ
พี่เคยติดทีมชาติไทยไหมครับ
ไม่เคยครับ ถ้าดูจากการรีวิวหลายๆคลิปเนี่ยจะเห็นทักษะฟุตบอลของผมก็ต้องบอกว่า คือพอตัวแต่ไม่ได้เก่งไงคือถ้ากู <laughs> เก่งติดไปแล้วแต่ที่ เล่นได้แค่นี้ครับก็เลยไม่ติดทีมชาติ คือมีใกล้เคียงสุดคือตอนที่มีโอกาสจะได้ไปคัด แต่ว่าตอนนั้นมันเด็กแบบ เด็กมากอ่ะก็ไม่อยากคัด กลัวเหนื่อย
บอกสัดส่วนเท้าพี่เติ้ลหน่อยครับทั้งความกว้างความยาวดูคลิปพี่ตอนรีวิวแล้วไม่รู้ความกว้างประมาณเท่าไหร่
ถ้าอยากรู้สัดส่วนของรองเท้าเอ้ยของเท้าอะครับต้องยากอ่ะเดี๋ยวรอบหน้าจะเอาตลับเมตรมาวัดให้แล้วกัน
พี่ครับตำแหน่งปีกใส่รองเท้าอะไรดีครับ
ตำแหน่งปีกนะครับ มีหลาย ๆ คอมเมนต์เนี่ยเคยถามแบบนี้นะ จริง ๆ แล้วทุกอย่างมันอยู่ที่ความมั่นใจของตัวคุณเอง คุณจะ ชอบความเบาความสบายก็เป็น Vapor เป็น Adidas X ก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณอยากแบบเป็นสายแบบเปิดบอลเงี้ย Predator หรือว่าจะเป็นพวก Vision เป็นพวกPhantom Venom ก็โอเคนะครับสำหรับตำแหน่งปีก ทุกอย่างมันอยู่ที่ความมั่นใจของตัวคุณเอง
บัวลอยร้านไหนอร่อยและปลาสลิดที่ไหนตัวใหญ่
ถ้าบัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากกันเร็วเลยอะไรวะ ฮะ ปลาสลิดบางบ่ออะ
อ่ะ
บางบ่ออร่อยบางบ่อไม่อร่อย
อ๋อโอเค
เฮ้ย เวไหนเนี่ย
บัวลอยอะ บัวลอยอะ
บัวลอย ถ้าบัวลอยนะครับ ก็แนะนำว่า ถ้าใครทำบัวลอยอยู่แล้วอยากให้พวกเรารีวิวเนี่ย ส่งมาให้พวกเราชิมเดี๋ยวเราจะบอกว่าร้านไหนอร่อย เฮ้ย หรือว่าเราจะทำคลิปรีวิวบัวลอย ถ้าอยากเห็นนะขอถ้าเกินคลิปนี้เกินสัก ประมาณ สัก10,000ไลค์เอาแค่10,000ไลค์นะ แค่10,000ไลค์นะ ถ้าผ่านปุ๊บเราทำคลิปรีวิวบัวลอยเลย
หมื่นไลค์หรือหมื่นวิว
หมื่นวิวก็ได้อะ
งบไม่เกิน 7,000 ซื้อรองเท้ารุ่นอะไรดีสำหรับปีกครับ
ถ้างบไม่เกิน 7,000 ผมต้องบอกก่อนนะครับว่างบ 7,000 เนี่ยเป็นงบที่ค่อนข้างสูงเลยพอสมควร คุณจะซื้อรองเท้ารุ่นไหนก็ได้ ปีก ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า 7,000 เนี่ยผมแนะนำว่าคุณสามารถซื้อ Mizuno Neo ได้แล้วนะ ตรงนี้เนี่ยใส่สบายแล้วก็จริงๆมันก็ หลายๆคนใส่ตำแหน่งไหนก็ใส่ได้ผมแนะนำว่ารองเท้ารุ่นนี้เนี่ยในราคา 6,000 ก็ซื้อได้แล้ว
คนเท้าบานเหมาะกับรองเท้ารุ่นอะไรครับ
คนเท้าบานเหมาะกับรองเท้าที่เป็น หนังแท้ผมแนะนำนะครับอย่างแรก upper ที่อะไร <laughs> แอปเปิลเฉย upper เนี่ยต้องเป็นหนังแท้ก่อนเลยมันจะทำให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นคุณอย่าพยายามใส่หนังสังเคราะห์ เพราะว่ามันจะไม่สบายเท้านะครับอีกอย่างก็คือพยายามหาพวกที่มันเป็นตัว control อ่ะอย่าพยายามเป็นสาย speed เพราะสาย speed ส่วนใหญ่ หน้าเท้าค่อนข้างจะแคบ
คนเท้าบานใส่ไนกี้สาย speed ได้ไหมครับถามซ้ำปะเนี่ย
คนเท้าบานใส่ไนกี้สาย speed ได้ไหมคำถามมันเริ่มงงๆกับไอ้พวกสาย speed สายอะไรพวกนี้แล้วนะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสาย speed ก็ ของ Nike เนี่ยก็จะใส่ได้นะครับอย่างสมมุติว่าคุณจะอยากใส่Mercurial เนาะคนเท้าบานพยายามอย่าใส่ที่มันเป็นตัวหุ้มข้อ
เฮ้ยเรามีคลิปเท้าบานอยู่นี่รองเท้าอะ
ใช่แล้วเราก็มีคลิปเท้าบานด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปดูได้เลยพวกเราได้ list เอาไว้แล้วว่าคนเท้าบานอยากใส่พวกสาย speed ใส่อะไรได้บ้างเดี๋ยว เราขึ้นไว้ให้ดูครับ
Tiempo 7 Tiempo 8อะไรดีกว่ากัน
Tiempo 7 กับ Tiempo 8 อะไรดีกว่ากัน ความแตกต่างของมันอยู่ที่ upper กับน้ำหนักแล้วก็ชุดพื้นนิดหน่อยครับผมมองว่า Tiempo 7 เนี่ยจะมีน้ำหนักค่อนข้างมากกว่าแล้วก็ upper ค่อนข้างจะหนากว่า ถ้าคุณเป็นแบบคนที่ชอบเตะบอลเต็มเท้าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตัว 7 ก็ดีนะส่วนตัวที่ 8 เนี่ยจะให้ความเบาและความสบายมากขึ้นนะครับ
จะหมดเวลายังอะ
มา
30 วิเอา
ปิดเลยดีกว่า ก็ประมาณนี้คลิปเราใกล้จะหมด5 นาทีแล้วเราขอปิดคลิปเลยนะครับขอพื้นที่เล็กๆให้กับ เสื้อของเรา BLOF ถ้าใครสนใจติดต่อเนี่ยอยากได้เสื้อแบบนี้อ่ะเดี๋ยวดูก่อนเสื้อมันจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บเห็นไหมมีลายข้างหลังประมาณนี้ใครสนใจเนี่ยทัก inbox พวกเราได้เลยนะครับสอบถามราคากันได้เลยสำหรับคลิป Q&A ภายใน5 นาทีโดยที่ไม่มีการตัดต่อก็ประมาณนี้ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ละ
หมดละ
โอเคครับสวัสดีครับ